สวัสดีกันอีกครับนะผม วันนี้ก็ไรเดอร์ม็อบอยุธยานะครับ วันนี้ก็ จัดส่งของให้กับลูกค้าที่ไปรษณีย์ไทยนะครับ วันนี้ อ่าตอนนี้ก็กำลังจัดของขึ้นรถแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นไรเดอร์ประจำของ อ่า ไรเดอร์ม็อบอยุธยานะครับ ของ Tiger Mop นะครับผม อันนี้จัดส่งให้ถึงบ้านก็ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการความรวดเร็วนะครับ เราจัดส่งถึงบ้าน แต่สำหรับลูกค้าที่ สะดวกให้ไปรษณีย์ไปส่งหรือ เจ แอนด์ ที ไปส่งเราก็ให้ไรเดอร์ไปส่งได้ที่ไปรษณีย์แล้วก็ เจ แอนด์ ที นะครับ สำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะครับ ทักมาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวไรเดอร์เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปส่งแล้วนะครับผม
ได้ได้ได้ ผมก็ไปรับป้ามา
นี่ไรเดอร์เรามาแล้วนะครับผม สวัสดีครับนะ ไรเดอร์เราไปแล้วนะครับ จัดส่งนะครับไรเดอร์เราวันนี้จัดส่งที่ไปรษณีย์นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจหรือเห็นคลิปนี้อยู่ที่อ่างทองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์ม็อบหรือว่าไทย Tiger Mop Delivery Online นะครับเราจัดส่งให้ได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ